สวัสดีครับ วันนี้ เป็นเช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสี่ นะครับ วันสงกรานต์ แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วย ดูภาพยามเช้าครับ ดูครับ มีหมอกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผม ขับรถมา มาถึงนี่ประมาณทุ่มครึ่งได้ครับ คือก่อนที่จะเลย แยกบ้านนามาครับ มันวิ่งเข้ามาทางเดียวกันกับไร่ภูกามยาวครับ ที่เป็นทางโค้งเราวิ่งตัดตรงครับ เนี่ยฝนตกมาตลอดทางช่วงนั้นเลย ตกหนักมากมองไม่เห็นถนนเลยครับ พอมาถึงตรงนี้มันก็หยุดพอดีเลย ผมก็เลยเออได้มากางเต็นท์ ถ้า โหตก ถ้ามันตกตลอดแล้วกลางนะผมว่าผมไม่รู้เลยเมื่อคืนจะเป็นยังไงไม่รู้ ตอนเช้าอากาศสดชื่นครับ นี่ครับคลองน้ำร่องน้ำที่พี่เขาลอกใหม่ ใสครับ ดู ดูความใสนะ โห น่าเล่นเนาะ แต่ว่าผมลองเดินไปดูเมื่อเช้าเนี่ยลองเดินลงไปอ่ะ มัน มัน มันเหมือนว่ามัน เอ่อ ตอนขุดอ่ะ มัน มันจะขุ่นทีนี้พอมันตกตะกอนปุ๊บ จาก เอ่อ เศษฝุ่นอะไรที่มันขุ่นๆอ่ะ แล้วมันตกตะกอนลงไปครับ มันจะกลายเป็นเลน พอเราเดินปุ๊บ มันจะ ขุ่นตีขึ้นมาเลย จะทำให้น้ำขุ่น เนี่ยครับ ลานโล่งครับ เพราะว่า โซนนี้ ลานช่วงนี้ เมื่อคืนมีแค่ผมคันเดียวจอดตรงนี้ครับ แล้วก็เห็นพี่อีกคันหนึ่งรถเก๋งด้านหลังอ่ะ พี่เขาก็ทิ้งระยะห่างกัน ผมก็ทิ้งมาตรงนี้ที่แรกว่าจะไปเอาริมน้ำเห็นพี่เจ้าของเขาบอก เอ่อ คน คนเริ่มแน่นทางนู้น แต่ผมเดินไปดูเมื่อเช้าก็น่าจะประมาณ ห้าหกหลังอ่ะ ผมก็เลยเออมาตรงนี้ดีกว่า ทิ้งระยะห่างกันหน่อย เพราะช่วงโควิดด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ฝายชิ้นครับ พอมาตอนเช้า หลังจากที่ฝนตกกลายเป็นว่าน้ำค้างลงจัดเลยครับ หัวเดินเมื่อเช้านี้ไม่รู้ ผมเอาหัวไปเดินชน เปียกหมดเลยหัว ตอนนี้ผบ.ก็ยังนอนอยู่ข้างบนอยู่เลยครับ ยังไม่ลุกเลย เพราะอากาศมันเย็นน่านอนจริง น่านอนสบายมากเลย นอนห่มผ้านี่หลับดี หลับสนิทเลย ดู คราบไอน้ำยังเกาะอยู่ตามรถเลย ใครไม่รู้นี่เหมือนขับลุยฝนมาใหม่ๆครับ น้ำค้างลง แรงมาก แดดกำลังขึ้นครับ มีรถบ้านมอเตอร์โฮม เขาเรียกมอเตอร์โฮมเอา ในตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ด้านบนแทงอ่ะ น่าจะเป็นที่ชมวิวครับ เป็นจุดชมวิวเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลาง กลางหุบเขา เป็นเขาล้อมรอบเลย เหมือนสไตล์ ถ้าตัดบ้านพักกับร่องน้ำออก ผมว่ามันจะประมาณ ไร่ภูกำยาวอะ ครับ ประมาณนั้น แต่ว่าตัวนี้ภูเขามันจะอยู่ไกล ไกล ไกลหน่อย แต่ไร่ภูกำยาวคือมันอยู่ใกล้ไง เราอยู่ ตรงตีนเขาเลยอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบไร่ภูกำยาวน่าจะกว้างกว่าครับ เพราะตัวนี้ แบบ เหมือนเขาที่พักอะไรมา มันเลยแบบ เหมือนดูแคบไปหน่อย ว่าที่พักมากินพื้นที่ตรงลานด้วย เนี่ยครับหมอกครับ สวยเลยแหละ เมื่อคืนเนี่ย จากที่เตรียมพัดลมเตรียมอะไรมาไม่ได้ใช้เลยครับ ผิดคาดเลย ทีแรกกลัวจะร้อนอบอ้าวเลย เอาพัดลมมา กลายเป็นว่ามาถึง นั่ง สักพัก อากาศเย็นขึ้นเย็นขึ้น ผมดูที่กล่อง power box ผมที่มันจะมี เอ่อ จอ วัดโวลต์นะครับ มันจะมี เอ่อ บอกอุณหภูมิด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กับอุณหภูมิด้านนอกได้ไหม เพราะว่ามัน ตอนนั้นน่าจะเป็นวัดอุณหภูมิภายในกล่องเนาะ มันวัดได้ ยี่สิบ องศาครับ แต่ผมว่าด้านนอกน่าจะมีต่ำกว่าแน่ ผมว่า เพราะมันหนาวเลยเหรอ มันเข้าขั้นหนาวเลยแฟนนี่ ได้เอาผ้าห่มมานั่ง กินเนื้อย่างกัน แต่สำหรับผมนี่ เย็นประมาณนี้กำลังพอดีนอนเลย นอนสบาย ไม่หนาวมาก ไม่ต้องห่มผ้าแล้ว ถ้าใครขี้หนาวนี่คือหนาวเลยล่ะ ถ้าใคร เนี่ย เนี่ยครับ รถบ้านจะจอดตรงนี้แล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี บ้านพัก ก็มีร้านค้าที่เป็นป้อมยามเล็กๆของพี่ดูแล ของพี่ที่เขาดูแลไร่เขาเลยขายของ มีของกระจุกกระจิกก็ไม่ มีของไม่เยอะ เมื่อคืนผมไปดู เนี่ย เนี่ยครับ ตีนเขาลูกเนี้ย ถ้าเกิดไม่มีร่องน้ำตรงนี้ก็คือ ผมว่ามันคล้ายๆกับ ไร่ภูกำยาว ใช่ วิวตรงเนี้ย อนาคตตรงนี้น่าจะผมว่าที่กางเต็นท์แบบเต็นท์พื้นอะ ผมว่าแน่นเลยแหละตรงเนี้ย ผมมาถึงเมื่อคืน มาถึงตอนกลางคืน พี่เขาเลยเก็บแค่คนละร้อยห้าสิบนะครับ แต่จริงๆถ้าทั้งวันอะ ถ้ามาตอนกลางวันเลยอะ เก็บ เอ่อ คนละสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ รถแมคโครอะไรก็ยังจอดอยู่ตรงนี้เลย พวกพี่เขาก็ยังทำกันอยู่เรื่อยๆครับ ฝากศาลาตรงนั้นก็มีของพี่ เอ่อ ที่มาแคมป์กัน ทางนู้นน่าจะ ห้าหกหลังได้ ผมไปดูเมื่อเช้าเพลินๆ เดี๋ยวผมจะปีนกองหินตัวนี้ขึ้นไป ให้ดูน้ำกันนะ น้ำใสมาก ใสเขียวมรกตเลยออกฟ้าแบบเขียวยังไงไม่รู้ มันเหมือนแถวละแวกนี้เป็นภูเขาหินนะครับ เป็นหินปูนหรือหินอะไรที่เขาเรียกกันนะครับ ดูน้ำมัน เอ่อ ที่สังเกตดูถ้าเป็นหินเต็มอยู่ตามลำธารเงี้ย น้ำจะใสแทบทุกที่เลย ไม่ใช่แทบหรอก ผมว่าแม่งทุกที่ด้วย เนี่ย มันใสจริงๆครับ น่าเล่นมากเลย อืม มีเชือกกระโดดด้วย นู่นยาวไปนู่นเลยครับ ครับ นะครับ ตรงเลยศาลาไป เนี่ย ถ้าเลยศาลาไปตรงนี้จะมีเต็นท์ของพี่ๆเขานั่งกัน เขาชอบริมน้ำกันเนาะ เราสิก็ยังชอบเลย แต่เรามาช้าไง ก็เลยได้ตรงนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ เดินมาเล่นเอาก็ได้ เนี่ย ได้จริงๆดูหมอก ตอนนี้ยังลงไม่ได้นะครับ มันเจ็ดโมงกว่านี่น้ำยังเย็นอยู่เลย ผมลองเอาขาไปแช่ดู เขาทั้งลูกยาวไปนู่นเลย เขาลูกเนี้ยจะยาวเลื้อยไป ไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยผมว่าน่ามานะ ถ้าว่าเดือนเมษาเนี่ยแบบ เออ มันมาเหมือนมันมาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ร้อนนะครับ ถ้าอยู่ตามป่าตามเขา หรือว่าฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเลยแบบเย็นอะ แต่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นถ้าเกิดฝนตกแล้วแบบ มัน มันน่าจะอบอ้าวนะ แต่ตรงนี้มันยัง มัน มันเย็นแหละ เข้าขั้นถึงขั้นหนาวอ่ะ เนี่ยครับ ดูน้ำ สวยครับ โอเค โอเคครับ แค่นี้ครับผม